ไม่โดนอะ
เอาครับมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ของบ่อปลาหมอนะครับ นู่นฝั่งตรงข้ามนะเห็นไหมฮะร้านครัววาสนาฮะเป็นร้านอาหารนะครับนเชษฐ์นรุตขออาสานะครับพายเรือตีให้รอบบ่อเลยนะครับ นี่เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โดนแล้วครับนเชษฐ์นเชษฐ์ หมายเดียวเองนะครับ
มุมนี้เอาตะเกียบ
หมายเดียวเลยนะครับ เยอะหรือไม่เยอะครับบ่อปลาหมอนี่นเชษฐ์ตีแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วไม้เดียวไม้แรกเลยครับนู่นดูฝั่งตรงข้ามเป็นหลักยืนยันครับครัววาสนานะครับ
ไซส์อย่างนี้ตกแล้ว
นเชษฐ์นรุตนี่รุตตีไปมั่งแล้วเดี๋ยวนเชษฐ์ขอปลดปลาปล่อยก่อนนะครับ เรือก็หมุนไปหมุนมาไม่มีหลักครับลอยเรืออยู่ในบ่อเลยนะครับ แล้วก็ตีนะครับ ซ้ายขวาเลย
ปลาช้อนอะ
นี่แหละครับ เป็นหลักยืนยันเลยนะครับบ่อปลาหมอที่จะเปิดทริปวันที่ 25 ตุลานี้นะครับ นี่
อย่างนี้ฉีดยาได้ไหมหรือตัด ฉีดยา
โอเค นี่นเชษฐ์ยกขึ้นมาแล้ว โอเคเลยครับ
เดี๋ยวฝนตกฝนตก
ได้ อ้าว แกะปล่อยได้เลยนะครับ
แถวนี้มีต้นมะพร้าวได้ไหมเก็บ
จะตีตรงไหนก็กัดนะครับทริปวันที่ 25 นี้ไม่ต้องห่วงนะครับ มีปลากัดแน่นอน ครับนรุตอีกแล้วครับ เอาแล้วนรุตได้แล้วนรุตได้แล้วครับ โอเค โอ้โห ยกบินเลยครับ อ่าฮะทั้งนาเชษฐ์นรุตนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยครับ
คันดีดดีมาก
นะครับ วันทริปวันที่ 25 นี้เจอกันแน่นอนนะครับ ปลามีทั่วบ่อนะครับ เลือกได้เลยครับนาๆครับ จะอยู่ตรงไหนก็ได้นะฮะกัดตลอดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ